สวัสดีครับ ตลอนไป by jakapong ครับ เช้านี้ที่ลาน ครับอเนกประสงค์ริมน้ำโขงตำบลโพนสาอำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายนะครับ
ร่างนายเบาเข้ม
ก็เป็น วันแรกของงาน ช่วงเช้าจะมีพิธี
นะครับ
ตักบาตรทำบุญนะครับแล้วก็
ซึ่งวันนี้ นะก็ได้รับเกียรติ
ต้อง
จากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย
กล่าวขอสมอก่อน
นะครับ
เป็นบายศรีสู่ขวัญนะครับ
ท่านสุชนชัยพิราช
ตามประเพณี
นะครับเดินทาง ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้พร้อมกับท่านรัชนีชัยพิราช
จากนั้นก็ ช่วงเย็น ก็จะมีการรำ นะครับ
รองนายกเก่าเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคายนะครับ
ถวาย พญานาคนะครับ
เมื่อ
แล้วก็พิธีเปิดงานของทาง
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเดินทางมาถึงนะครับ
ผู้นำของจังหวัดนะครับ
ก็จะให้ท่านพัก
ผู้หลักผู้ใหญ่ของจังหวัด
สักครู่หนึ่งครับ นะครับพักสักครู่หนึ่งหลังจากนั้นนะครับ ก็จะเรียนเชิญท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดประธานในพิธีพร้อมกับคณะ
ตำบลโพนสานะคะ ก็จะ ตำบลโพนสาก็คือนาย วานะคะ
แล้วก็ท่านกำนันนะฮะแสงเพชรโพธิรัตน์นะฮะส่วนตำบลกองนางครับ
กำนันตำบลหนองนางก็คือนายโสพลน้อยยานะคะ
ครับผมถ้ามาแล้วก็ขอให้ standby อยู่ตรงนี้นะครับมาแล้วนะครับกำนันตำบลกองนางครับ
ขั้นตอนจากนี้ก็จะเป็น พิธีเปิดนะครับโดยท่านนายอำเภอท่าบ่อ นะครับจะมากล่าวเปิดงาน ซึ่งจะมีประธานคือท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นประธานในพิธี นะครับแล้วก็วันนี้ก็ นางรำนะฮะที่จะรำถวาย พญานาคนะครับ มีพันกว่าคนนะครับพันเศษ เต็มลานเวทีการแสดงเลยนะครับ
ท่านรัชนีด้วยนะขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ นะท่านรัชนีไพธิราชรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคายครับขอเรียนเชิญนะบนเวทีด้วยนะครับ แต่ก็ขอกราบเรียนเชิญท่านสรัญศักดิ์ศรีกเนตรนายอำเภอท่าบ่อประธานคณะกรรมการจัดงานเทศกาลบั้งไฟพญานาคโลกได้กล่าว
ห้าร้อยหกสิบสอง ขึ้นเป็นปีแรก ซึ่งเป็นงานตามโครงการหนองคายเมืองแห่งการท่องเที่ยว The City of Tourism กิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนประเพณีออกพรรษา และบั้งไฟพญานาคโลกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยเป็นโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดหนองคาย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ครับ
มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมโครงการหนองคายเมืองแห่งการท่องเที่ยว เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการโลกอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ แปด ถึง เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ครับ <laughs>
ณ ลานอเนกประสงค์ริมเขื่อนป้องกันตลิ่งแม่น้ำโขง ตำบลโพนสา อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย
ขอขอบคุณท่านส่วนราชการนะครับท่านท่านรองผู้ว่าพร้อมกับ
เต็มเต็มตา มั่งมีเพื่อสวนไรนา การค้าพัฒนาสิวิไล ของฝากของตอนก็มากมี อาหารที่ดีกินแซ่บลีลา ขึ้นชื่อเรื่องเหนือเมืองไกล ลูกหลานได้เกิงชวนทุกท่านให้ตามมา เทพธิดาลงมาแปลงเมืองให้งามปูเฟืองเรื่องกำอีสานหนึ่งแคว้นแดนในตำนานผสมผสานเป็นตาสะอ่อนให้อยากอ่อนสอน มายามบ้าน เฮา เมืองท่าบ่ออุดมสมบูรณ์หลวงพ่อองค์ตือคำจุน ยำว่ายำว่ามาท่าบ่อเมืองอยากเห็นให้มาเมืองเมืองท่าบ่ออยู่เมืองเกินชวนทุกท่านให้ตามมา เทพธิดาลงมาแปลงเมืองให้งามปูเมืองเรื่องคำอีสานแคว้นแดนในตำนานผสมผสานตาสะอ่อนให้อยากอ่อนสอน มา ยามบ้าน เรา อุดมสมบูรณ์หลวงพ่อองค์คำจุนสะพานบุญพานา มา ถึงครอง ลานด้วยความเมตตา และได้กราบไหว้บูชา ใจ ต้อง โอ้ ลำลุงโอ้ยไว้มัน ทาง หวดกันละบ่อยากอ่าน เที่ยวดินดินใด ทุกใจรีบไปเถิดน้อ มาเมืองท่าบ่อเฝ้ารอแต่พ่อหน้ามน ขันใดมาถึง ถึงใจสดใสเหลือล้น คลายทุกข์หมดเรื่องกังวลล้วนทุกคนได้ฮักแพง กัน รวยจนอยู่น้ำกันได้ รวยจนอยู่น้ำกันได้ น้ำใจมีไว้เพื่อแผ่ นักเป่าเฮาซอยกันแก่ มาแม่อย่าสุลอมาทาบอ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนะฮะชุดรำตรงนี้ นะครับด้วยความยิ่งใหญ่นะฮะเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของอำเภอท่าบ่อของเรานะครับแต่ก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านสรัญศักดิ์ศรีกเนศนะครับในอำเภอท่าบ่อที่ได้ประพันธ์เนื้อร้องทำนองเพลงท่าบ่อเมืองน่าอยู่ขอบคุณศิลปินน้อยนพคุณนะครับนะฮะที่ได้ฝากผลงานเพลงไว้ตรงนี้ขอบคุณไปยังพี่น้องนางรำทุกท่านนะครับ
การแสดงนะครับของการฟ้อนรำถวายก็ได้สิ้นสุดลงนะครับ ก็ ต่อไปก็เป็นการแสดงรอบเย็นนะครับ ติดตามชมครับ
เมื่อ อายพี่คนงามน้องนา และก็คนงามเอ่ย เอ้ยญาติบ่จริงน้อแม่นจังเว้าสีชมพูน้อเจ้า เตือนทุกคืนทุกวันทุกคืนทุกวันทุกคืนทุกวันคนงามของน้องนี่นา ลาแล้ว
มีการรำลอยกระทงสายนะครับตอนนี้ แล้วก็มีการแสดงของโปงลางประกอบด้วยนะครับ
ชุดนาคพัฒนายาตราชลาลัยนะ ครูซ่าโรงเรียนพันวิทยาครับ ให้ท่านได้อิ่มกับแต่แสงสีเสียงสักหนึ่งนะครับ แต่